สวัสดีครับ เราอยู่ในช่อง Kin G แล้วอยู่ในเกม FC Mobile นะครับ วันนี้เราเราก็จะมารีวิวนักเตะ Wojciech Szczesny ร่าง RAGNAROCKS นะครับ วันนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นรีวิว จี เค กันบ้างนะ ไปดูแต้มสกิลที่ผมอัพก่อนแล้วกันนะ แต้มสกิลที่ผมอัพผมอัพเป็นการพุ่งตัวสาม point แล้วก็การส่งบอล จี เค หนึ่ง point แล้วก็ shot stopper หนึ่ง point นะครับ มาเริ่มการพุ่งตัวก่อนแล้วกันนะ การพุ่งตัวก็ หนึ่งร้อยแปดสิบหก นะครับ การคุมตำแหน่ง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด การ รับบอล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ การตอบสนอง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด การเตะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็สภาพร่างกาย หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะครับ คุณสมบัติก็มีลูกขว้างไกลนะ แล้วก็ตัวนี้ก็มีส่วนสูงที่ดีมากเลยนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เซนนะครับ น้ำหนัก เก้าสิบ นะ แล้วก็ เท้าที่ถนัดก็ ซ้ายสามขวาห้านะครับ สัญชาติโปแลนด์ ไปดูราคากันนะครับ ค่าราคาของเชสนี่เม็ดแดงก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ กว่าล้านนะครับ เม็ดส้มก็อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กว่าล้านนะครับ งั้นก็ ไป ดูที่ head to head อย่างเดียวนะ ถ้าเป็นผู้รักษาประตู ที่เห็นผลที่สุดก็คือ head to head อย่างเดียวนะ โหมด Manager มันไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะ จี เค งั้นก็ไปลุย head to head กันเลยนะครับ ไป นี่คือความรู้สึกหลังเล่น Wojciech Szczesny ร่าง RAGNAROCKS เซฟ เรื่องเซฟ ปกติ ผมว่าผมให้ สิบ เลยนะครับ การเซฟลูกต่างๆก็เซฟได้ค่อนข้างเหนียวหนึบนะครับ เรื่องเซฟปกตินะครับ งั้นก็เซฟลูกยิงปั่นโค้ง ผมให้ สิบ เต็ม สิบ ครับ ลูกยิงปั่นโค้งเซตนี่คือเซฟได้ดีมากๆนะ กินยากอยู่นะ ตัวนี้เซฟลูกยิงปั่นโค้งได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ลูกเซฟยิงไกลหรือลูกยิง power shot ก็กินยากเหมือนกันนะ ตัวนี้ก็เซฟลูกยิงไกลได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็เซฟลูก power shot ก็คือดีมากๆนะ ตัวนี้เซฟลูกยิงไกลหรือลูกยิง power shot คือดีมากๆเลยนะครับ เซฟลูกยิงตัวต่อตัว อันนี้ผมให้ ให้หกแล้วกันนะ เซตนี่ก็ออกตัวค่อนข้างช้านะ ออกตัวค่อนข้างช้าเลย มัดเซฟตัวต่อตัว ผมว่าตัวนี้เซฟตัวต่อตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่เรื่องเซฟลูกยิงปกติหรือลูกยิงปั่นโค้ง ลูกยิงไกลคือเซฟได้ดีมากๆเลยนะครับ นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมในการเล่น Wojciech Szczesny ร่าง RAGNAROCKS นะครับ นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมในการเล่น Wojciech Szczesny ร่าง RAGNAROCKS นะครับ ราคาตัวนี้ก็ราคาค่อนข้างแรงอยู่นะครับ เม็ดแดงก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย กว่าล้านนะครับ เม็ดส้มก็อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าล้านนะครับ ถ้าในโหมด Head to Head ผมว่ามันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ เลยเอาช็อตใน Head to Head มาซะมากกว่า มันจะได้เห็นผลนะครับ เอ่อ โหมด Manager มันถ้า จี เค มันก็เหมือนเหมือนกันนะ ถ้าโหมด Manager แต่ถ้าในโหมด Head to Head คือมันจะเห็นชัดกว่าโหมด Manager นะครับ ก็เลยตัด Head to Head มาให้ดูโดยเฉพาะนะครับ สำหรับ จี เค นะครับ จี เค ก็ Head to Head คือดี คือเห็นผลสุดแล้วนะ ก็ เรื่องการเซฟอะไรก็เซฟได้ดีมากมากๆเลยนะ ตัวนี้เซฟได้ดีมาก จุดเสียของตัวนี้ก็ ออกตัวช้านะ หรือ เรื่องเซฟแบบ ตัวต่อตัววิ่งไปเซฟอะไรแบบนี้ค่อนข้างจะยิงเข้าง่ายอยู่นะ เพราะเซฟตัวตัวต่อตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะ Szczesny ออกตัวค่อนข้างช้านะครับ แต่เรื่องการเซฟปกติหรือเซฟ ลูกยิงปั่นโค้งหรือลูกยิงไกล ลูกยิง power shot คือ คือเซฟได้ดีมากๆเลยนะครับ พวกแบบนี้แต่ แต่เรื่องเซฟเรื่องตัว ออกมา ออกมาเซฟอ่ะคือไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับผมนะ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ออกตัวค่อนข้างช้านะ Szczesny ก็เป็นจุดเสียนะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ออกตัวค่อนข้างช้านะครับ เป็นจุดเสียเลยนะครับ แต่เรื่องอื่นก็ คือดีมากๆนะ การเซฟ ลูกปกติหรือเซฟลูกยิงปั่นโค้ง หรือลูกยิงไกลคือเซฟได้เหนียวมากๆเลยนะครับ ก็ เป็นตัวที่ สำหรับผม ถ้าซื้อมาแล้วคุ้มไหมผมว่าก็ สำหรับผมนะก็คือก็คุ้มอยู่นะ เม็ดแดงก็ พันสามร้อยกว่าล้านนะเม็ดส้มก็อยู่ที่หนึ่งพันสี่ร้อยกว่าล้านผมว่าซื้อมา เซฟในโหมด Head to Head ก็ ผมว่าเซฟได้หนึบนะหนึบหนึบหนึบเลย แต่เรื่องตัวต่อตัวผมว่าไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะ Szczesny ก็เป็นจุดเสียของ Szczesny ตัว ร่างนี้แล้วกันนะ ก็ สำหรับผมมันก็คุ้มอยู่นะ ถ้า ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องตัวต่อวิ่งมาเซฟตัวต่อตัวนะ ถ้าไม่ซีเรียสตรงนี้ก็จัดมาได้นะ ผมว่าค่อนข้างหนึบเลยอะ ถ้าแบบลูกยิงปั่นโค้ง หรือ ลูกยิงไกลคือกิน Szczesny ยากมากนะครับ ก็คือ ก็คือเซฟได้ดีมากๆเลยนะสำหรับ ลูกยิงปั่นโค้งหรือลูกยิงไกลหรือลูกยิงธรรมดาคือกิน Szczesny ได้ยากมากมากๆเลยนะครับ ก็ สำหรับผมก็ เป็นตัวที่น่าใช้อยู่นะอยู่เหมือนกันนะ จุดเสียก็ตามที่พูดไปนะ ออกตัวช้า นะครับ ลูก เซฟตัวต่อตัว เซฟค่อนข้างยากนะครับ ก็ สำหรับผมก็น่าใช้อยู่นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง Kin G ด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องผมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ